จะบาดซะเนาะ บาทเดียวบาทเดียว พ่อหน่อยไปพ่อนี่คือเสียหิว หิวน้ำโคก อยากกินน้ำโคก
นึกว่าอยากกินกาแฟ
กินน้ำโคก ซ่า จะบอกใครเชียว
กินกาแฟ
เสียหิวเลยเนี่ยเสียหิวเลยเนี่ย
กินกาแฟ กาแฟว่าซั้น
แม่แล้วก็แฟนกินเวิดมือบ่นอนบ่หลับบ่นอน กาแฟอะไรบ่หลับบ่นอนกวนหมูแล้วเนี่ย เออพ่อ กินหลายพ่อก็นอนได้พ่อเนี่ยกลับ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  ขอเวลาห้านาที โอนเลย ขอเวลาห้านาที ครับผู้น้อยจะบรรทมแล้ว หลับปั๊บกดปิดสวิตช์ พ่อเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ ครึ่งครึ่งคนครึ่งเหล็กเนาะพ่อนะ
พ่อ
ฮะ
แม่ ในความคิดแม่นะ คันแม่มีเงินหลายอีหลีเนาะ แม่อยากได้รถไอ้บ้านแบบของฝรั่งนะแม่พ่อ
เนี่ยแม่ก็รถหกล้อคันยาวๆนี่เฮ็ดเอารถ
รถ บ่หกล้อแม่บ่อยากได้ อยากได้สิบล้อขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ลุยน้ำลุยตมได้พร้อมนะ
อ๋อเนาะ โอ้นั่นน่ะ
เออ
พูน
ที่อั่นเราไปเบิ่งที่เขาไปจอดในป่าไอ้ อิหยังเกาะรึสวนอั่น
เออน่ะก็เอาหกล้ออะไรเฮ็ดเอาล่ะ
นั่นน่ะ บ่เขาเอาสิบล้อเลยก็ยังว่าสิบล้อเลยขับเคลื่อนบุกลุยน้ำลุยตมได้หั้นนะ
มันมีในไทยน่ะ
เอาล่ะอยากได้ของต่างประเทศน่ะนะ
เออต้องไปซื้อรถมือสอง
บ้านเรามันมีแต่ขี้ตมหลายหั้นดอกแม่ว่านะ บ้านเราน่ะสมควรใช้ ทางบ่เรียบคือเขา ลุยน้ำลุยตมลุยคน
เอาไปลุยป่า
เออ ของเราบ่มีป่า มีแต่ขี้ตม มีแต่ขี้เลน ซื้อมาขับเคลื่อนสี่ล้อ แม่สิไป เที่ยวรอบ ประเทศเลยบ่แม่นรอบโลกเลยรอบประเทศเลย
เนี่ยต้องเอาแบบ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ
มันน้อยโพด อยากได้สิบล้อยังวะ
เออกันแล้วเอารถรุ่นใหญ่ละเฮ็ดเอาแต่เฮ็ดสี่ล้อเอา ของฝรั่งเขาบอกมันสิบล้อด้วยเหรอมันเป็นหกล้อด้วยเหรอ
โอ๊ย
ล้อหน้าคู่แล้วก็ล้อหลัง ต่อกันมาทีละสองสองสองมาเด้อ
แม่อยากได้บักใหญ่เลย
เออน่ะสุดใหญ่ละทำมันรถมันมีใหญ่กว่านี้ดอก เสียอันนี้เขาล้อสิบอันนี้ สิบล้อนะเขาใช้ล้อใหญ่เลยหั่นนะ ใช้ล้อใหญ่เลย <coughs> เห็นรถบัสเลย รถแท็กซี่แล้วเนี่ยรถแท็กซี่ หกล้อสินะ แล้วแม่ไปถอดล้อออก ใส่ล้อเอาล้อใหญ่ใส่มัน เห็นป่ะ ยกสูงเอาล้อใหญ่ใส่ ยกรถรถใหญ่เห็นด้วย เอาไปเอาไปจดทะเบียนใหม่มาเลย ยกสูง ตัวหกล้อยกสูงเห็นบ่
ลุยน้ำได้
เออก็ใส่ แล้วก็แม่ก็ใส่เอาข้างหน้าน่ะเอา เอา คันข้างหน้าออกเอาขับเคลื่อน ล้อหน้ามาใส่เลย ให้มาเอาดุมมาใส่เลย ให้มันขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นละ ล้อหน้าล้อหลัง
ก็แม่น แม่มีเงินเฮ็ดเนาะ แม่สิซื้อที่ที่เฮานี่แม่สิถมดินไว้ให้มันงามลาดปูนให้เต็มที่เลยบัดนี้เฮ็ดกำแพงขึ้นบักงามบัดนี้บ่มีบ้านเด้บัดนี้พ่อ
เดี๋ยวที่เรา
อะขับรถเข้าไปจอดรถ
เออ
อยู่หันเลยบัดนี้บัดสิไปก็ขับรถออกไปเหลือแต่ที่
เออขับกันเนอะ
เหลือแต่โถส้วมคอรออยู่หันล่ะเนาะ
อืม
<coughs> เอาอัน เขาสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหมู่บ้านบ่
เขาลื้อเขาเฮ็ดที่บ้าน
เขาสิเฮ็ดหมู่บ้านบ่
เฮ็ดโรงงาน เออป่ากล้วยป่านี่มันใหญ่เลยว่ะ ว่าสิปลูกเป็นห้องเฮาเลย
ต้นมะขามส้มมะขามหวานบัดนี้
เอาสวม ปลูกเอามันดูสิ ขามหวานไม่ปลูกไปทั่วที่ประเทศ เขากินข้าวอะไรมาเนี่ย
ข้าวหน้าเป็ดนั่นล่ะพ่อ
ข้าวหน้าเป็ด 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 มื้อนี้มาบ่ได้กรอกแค่ได้ไหมเนาะ พักได้ไหมเนาะ แม่นบ่
แล้วแต่จะคิด
เอาแม่ล่ะบ่ต้องกรอกพ่อพ่อสั่งงานเด้นี่ เข้าใจคำคำคำว่าสั่งงานบ่ ฮะ
เฮาปิดแอร์เบิดแล้วเดะเนาะ
ปิดหมดแล้ว พ่อสั่งงานแม่เลยว่าไปนี่กลับไปนี่บ่ต้องกรอก
น้ำมันนี่หยังสี่สิบสี่
ฮะ
เก้าสิบเก้า
สามสองน้ำมันดีเซลสามสอง ก็สามสามบาทหั่นละเก้าสิบเก้าเนาะ
อือฮึ
สามสิบสองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ดีเซล ตีสามสามบาทหั่นละ เพราะเขาเติมหน่อยเขาบ่มีผลอยู่แล้ว ว่าจะเติมสองพันสามพันเขาสิผล หน่อยนึง ลดมาหน่อยนึง แล้วเติมซ้ำนี่นี่บ่มีผลหยังเลย เติมไปหาร้อยเทื่อละพันบ่มีผลหยัง เห็นบ่เฮ็ดเห็นบ่เขางอมาเลยบ่เนี่ยผมมีได้เห็นบ่
อืม
อืม <laughs> เขางอสิบ่
อืม
น้ำไหลลงข้างซาซาแล้ว
ชอชอสั่งเลยติสั่งพิเศษเลยติ
สั่งแบบงอเลย
สุบกึบสุบกึบใส่เลยแม่นบ่
ไปบ่ได้สั่น หาครับ ระวังพอมานะจบเออ
เอ้าตอนอยู่เรือนคือบ่เป็นหยังออกมาคือหาวอยู่ว่อยๆอยู่
ชึบ เพิ่นบ่เอาเด้อเพิ่นสิหยุด มันเป็นธุระธุระทะลุ